ก็
ฮะ
หมดพันมามันมันแห่งบท
มันแม่นแห้งโพด
เพิ่นมาบอกว่าหกหกเจ็ดบ่ต้องขับ
บ่ต้องกลับเลยอืม
อย่าลืมนะหกแปดเก้าหกแปดโอ้หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้า
ตายสองอาทิตย์ได้ยังจังฟื้น
ตายสองอาทิตย์
โอ้
แม่นตายอยู่สองอาทิตย์นี่จังฟื้น
นอนนอนไปบ่ฮู้เรื่องหูเรา
ตายสองอาทิตย์
สวัสดี เออ ตายอยู่สองอาทิตย์ถึงฟื้น
สวัสดีครับคุณเต้ยครับสวัสดีครับ
โอ้ตายแล้วฟื้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าต้อย
สวัสดีลุงต้อยนะคะ
มันนี่ก็มาหลายคนสิเนาะ
เป็นไงวันที่ผ่านมา วันที่ผ่านมาเข้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
ว่าจะมามามันว่าจะมามันพันมามันมันแห่งโพด
ฮะ
หมดพันมามันมันแห่งโพด
มันแม่นแห้งโคตรโอ้
อืม
แม่นแห้ง
แนวแนวเพิ่นมาบอกว่าหกหกเจ็ดบ่ต้องขับ
บ่ต้องกลับเลย
นอนนอนอยู่อย่างเพิ่นมาบอกนั่งกูเป็นแต่ว่าบ่เห็นโต
อืม อืม
แต่ว่าแต่แต่นี่มา แต่แต่ว่าแต่ว่าก่อนก่อนผมจะบอกบอกได้ครับ
อืม
บอกกับคอมมานเดอร์
อืมอืม
แต่ผมจะขอบอก เอฟ ซี โบทุกคน
ครับผม
แต่มันผู้ใดสามารถช่วยเหลือผมได้คือต้นคือต้นนี่ผมผมมีหดเก่าชิ้น
โอ้โห ว่า
อาจจะ
ได้ละพื้นได้ละพื้น
จะจะเวลาสงสารบ่
เออ
ในที่ไหนเรามาบอกนะบอกบอกให้บอกก็บอก ต้องพดรับยันคนนั้นก็ไม่ได้
บ่
มันพดเจเจรัง หกเจ็ดดังตัวเดียว
อืม
นี่งั้นร้อยหนึ่งเอาเอาเอาร้อยหนึ่งเลยบ่ต้องลงมาบ่ต้องขึ้นบนเลย
อืม
เพื่อนขายจุดตัวคนขายจุดบ่เก็นให้
อืม
ประเทศนี้เมื่อวัน
เขาต้องใกล้ๆนะต้น
วันมือมือมือ
อย่าเสียงบ่ได้ยินเลยบ่ เสียงได้ยินบ่
ได้ยินเลยผมดึง
บ่ดึงเอา
ตึงตึงมันมันตีสมกนอกกับก็แต่ให้คนที่ทายไปทดสอบนึง
ครับผม เออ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 
แต่แต่นี่ผลเดินผลนี่มันจะยิบ
เออ
มันมาผลมาเดิมไปมันว่าอะไร อันอันมันเป็นหนังหัวจน
อ่า
เราว่าอย่างที่แต่เราบอกใช่เลยเราบอกแต่ว่าเรานั้นบอกเรานั้นเขาได้
ไผบอกไทย
นั่นพ้นผมมาจริง
คนเพิ่งมางวดนี้นะ
อืม
คนที่มาบอกนี่งวดนี้
อืมแล้ว
คนบอกไทย
คนคนนี้คนคนนี้กันคนมาบอกมันก็บอกใช่กัน
เออ เออ อืม
เป็นกัน
บ่ได้เว้าลาวคือเก่าล่ะ
บอกพอจะบอกแล้วพอจะบอกแล้ว
บ่
มันมามันผมมาสองคน
บ่
คนคนนั้นใส่เสื้อสีเขียว
เออ
ชุดชุดมันนะชุดมันใส่สีเขียวดำม่วงอยู่
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่คนงาม
คนงามแห้ง
อืมไหนไหนมาไหนมาอยากเห็นหน้าแต่คน
อืม
เขาจมนะเขาจมมาเขาไปนอนเขาจมเอาบ่อยบ่อยไปเขาจม
ครับ
จมมาไปเห็นหน้าเห็นนั่งกันหนีจะเสียง มาบอกนั่นเด้อมาแดงบอกมาจริงๆ
เออ เออ
คนเป็นบริมาน้ำแดงคนมาน้ำก็เป็นดี
งวดนี้มากเนี่ยก็วินบ่
นะมันไม่ก็เป็นก็เขาโทษนำทน
บ่อืม
เป็นมาสองคน
ย่านพลาด ย่านย่านเฮาพลาดว่าซั่นเถาะที่
ไอ้ยังตบบ่ได้ให้เอฟซีไปรวยกันทุกคน
บ่ได้ ไม่รวยอืมแต่ฝันแบบนี้เท่าใดนี่มันสิออกบ่
มันมามันออก แต่มันจังมือกำนับก็เป็นน่ะ
เออ
เป็นว่าเป็นมามันสี่สิบเป็นว่าบอกเลขสามตัวคน
บ่
เป็นบอกเลขหกสามหนึ่ง
อืม
อยากได้ไหมอยากได้เลขสามตัวไหม
อืม
หกบอกจะบอกกันไปซื้อมาหกสามหนึ่งไปซื้ออะไรนะผมมา
อืม
ว่าจริงๆแต่ห้องประเทศเป็นเป็นยังดอก ประเทศนี้ มาว่ามันมันเนี่ยเมื่อวาน
อืม
แล้วโทรหาโจร
อืมอืมอืมเมื่อวานมันมาบอกอีก
ว่ามันมาจับมันจะไหนพ้นละ
มาย้ำ
ไปมาครับเด็กหน่อยสองคนเด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กหน่อยคนนึง
อืม อืมอืม
ปันหัวจุกจุกหรือเด็กหน่อยหัวจุกจุกมัน
อืม
กุมารทอง นี่มีอย่างเด็กใหม่ตรงตรงนั้น
อืม
แต่สุดแต่บงจงเป็นเป็นป่าจงเป็นเป็นสีทอง
อืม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 
มันมาบอก
อ
ผมืมันถามมา
ม
ไหนบอกไปซื้อเลขสามหนึ่งสามกับ
อืม
กับห้าแปดเป็นห้าไปได้ยังปรากฏ
บ่
อืมเป็นบอกที่
อืม
แต่ตัวเองจะซื้อมากนะซื้อได้ตัวห้าสิบบาทพอในชีพ
อืม
อืมแต่เด็กเดินหน่อยจะมันน้ำเด็กหน่อยมันแรงน้ำเนี่ยร้านมันมันที่โตวันแรงมัน
อืมแรงวนอยู่โต๊ะ อืมเดี๋ยวให้สิให้เขียนให้เนาะเราความฝันจบหรือยังนี่
บอก
ยังมันจบเอาเราก่อน
นั่น
ฟังเราเว้าก่อน
ฝันยาวตัวนี้
ฝันแสดงว่าฝันยาวแฮง
ฝันยาว
เอาวันวันของนอนนอนเบิ่งมือเนาะ
บ่ นอน
ก็เลยก็เลยเพิ่นมันเพิ่นถาม
เออ
เพิ่นเพิ่นเด็กหน่อยเด็กหน่อยหัวจูเพิ่นบอกเลขมันจะออกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าเด้อ
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าลูกเพิ่นโหสามเทื่อ
หรือว่าหัวจุก
เด็กหน่อยหัวจึง
เพิ่นมานั่งอยู่โต๊ะนี่บ่
นั่งเพิ่นดิ้นดิ้นดิ้นนี่
อืม
ดิ้นจับตัวนี่เพิ่นก็บอกเพิ่นนั่นเด่นเพิ่นมวน
บ่ อืม
ไปจังเด็กหน่อย มันมวนมวนเด่นเด่นมันมวน
เออ
บอกว่าแล้วครับลุงต้อย
บอกว่าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้า
ประมาณที่มันบอกสามเทื่อเลขเลขโจกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้านาที
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าผม แต่มันผมในเลขเก้านะครับมันจะแค่เป็นเลขหก
กับฝันจังซี่มันสิกลายเป็นเลขหก
บอกขันพุทธกับมันผมผันผันในเลขเก้ามันจะมันจะแค่เป็นเลขหก
บ่
ผมผันในเลขหกมันจะแค่เป็นเลขเก้า
โอ้
ในความผันผมมันมักเป็นสิ
อ๋ออ๋อมัน มันสิกลับกัน
มันมักมันเป็นมันกับมันเฮาซื้อก็แปดเฮาซื้อหกแปดน้ำแน่
เออเออ
เนี่ยบ่นังดกแต่ว่าแต่ว่าเลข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 สามหนึ่ง
อืม
คือว่า เรามาแข่งกุม
อืม
เด็กทำนี่กับกับนี่กับมันหน่อยมาบอกมามาดับสองสามเจอ
อืม
เติมนะหกแปดเก้าหกแปดโอ้หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้ามันมาที่
มันจะเขียนได้ไหมครับก็เขียนได้
อืม
เราบอกเนาะ
เราบอก
เขียน
อืม
อืม
ตัว
อืม
หนึ่งแปดเก้า
นี้นะครับ
อะไรก็
แม่นเขียนไว้อยู่ในหันระบ่มีอยู่บ่
มีอยู่บ่
นี่เดี๋ยวมันจะ
มันสิลืม
มันสิ
เขียนไว้แล้ว
มันสิเริ่มเราเขียนไว้แล้ว
หกสามหนึ่งกับหนึ่งแปดเก้าว่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยวสิเขียนตัวง่ายๆเขียนไหมอีกเขียนเดี๋ยวไอ้
แล้วแล้ว อืม
ไอ้มาคือเบิ่ง
เลขเลขเลขเขาโตนี่หนึ่ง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 เก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าครับครับหกสามหนึ่ง
อืม
หนึ่งแปดเก้ากับหกสามหนึ่ง
อืมแต่ว่ามือแต่มือมือเป็นมามันบอกได้สองโต
อืม
มันบอกว่าให้ไปซื้อ นี่ให้ไปซื้อ หนึ่งสามสามหนึ่งกับห้าแปดแปดห้าไปซื้อหรือยังวันที่
อืม อืม
อย่าไปซื้อเยอะนะตัวเองอ่ะซื้อซื้อได้แค่ตัวละห้าสิบบาทเป็นวันที่
หนึ่งแปดเก้ากับหยังก็ หกสามหนึ่ง
กับหกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
สองตัวกับสามหนึ่งกับห้าแปด
อืม มันโตสองโตมันมันบอก
สองตัว
อืม สามหนึ่งครับห้าแปด นะ แต่ตัวเขียนหกแปดน้ำเนื้อ กัน
กัน
กั้นหกแปด
งวดนี้มันใจครับบอก
มันใจแห้งพอผันพอผันนี่แห้ง
อ๋อ
ขึ้นเลยขึ้นพอจะพอจะเอาเหล็กเอาเหล็กมันไปแซงปุ๊บ
อ๋อ
ผันว่าไปเกี่ยว
อืม
สอง มันมาไปเกี่ยว
อืม
มันมาจะไปเกี่ยวห่มสองมือ มันก็มาพันมือขึ้นพันมาอันนี้ละเป็นยังไง แต่ว่าว่าเขาบอกบอกเขาบอกตกใจมันน่าเกลียดนะ
อืมอืมอืม มันบอกไปแล้วบ่
บ่
เอาเขียนแล้ว
เดี๋ยวให้ลุงต้อยถือเนาะเป็นตัวเลข
ให้ให้ให้ลุงถือถือให้แน่จักหน่อยครับ
ตัวนี้เลขตัวนี้บ่ลูกต่อยเลขนี่บ่ แม่นบ่เอาสำรวจเบิ่งของเจ้าของเบิ่ง
แม่นบ่ครับถูกบ่
เออนั่น
แม่น
อ่าแม่น
ถูกต้องวะถูกต้องวะ
ตัวนี้เลยบ่
อืมแนวเขียนหนึ่งสามนะ
ฮะหนึ่งสามน้ำติ
ฮะหนึ่งสามเนี่ย
อ่า
ให้เพิ่นกลับเอา
ไอ้บ่บ่มันกลับเอาให้กลับเอาน่ะมันมีสามหนึ่งอยู่
ให้เพิ่นกลับเอาเพราะว่าเขียนสามหนึ่งให้แล้ว
เออ
เดี๋ยวแต่งานเขาครับ
ว่าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นกลับตัวเลขเอาเอง
เออ
อ่าเอาบานี่
อ่านั่นแหละเอาแคปเอามาเถอะนี่
แต่เขามาแต่เขามาหนึ่งสามเลยไปกู
แต่มักหนึ่งสามหลายกว่า
อ๋อมักหนึ่งสามหลายกว่า
อืม
มักหนึ่งสามหลายกว่าสามหนึ่ง
อืมแต่
อ๋อ
แต่ว่ากับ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 เลข
ลุงต้อย โต โตกันมันบัง
เลข
บัง
เลขเลขเลขสามต้นนะ
อ่าหกแปด
ถือถือตัวนี้ โอเคลงมาหน่อย
อืม
จับจับจับมือนี่ครับ
อ่าเออนั่นแหละ
เลขสามต้นเจ้าของมาเก้าหนึ่งสาม
อืม เลขสามโต้มาเก้าหนึ่งสาม
อืมเก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
เขียนเพิ่มบ่
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บมัน
บ่
พอพอผมพันหนึ่งน้ำเลยครับผมพันเลยแต่ของมันกลายเป็นเก่าสุดเสียสุดเลย
อืม
อาจจะเป็นเลข หนึ่งแปดหกยังสี่บ่
อืม
โอ้
มันบอกหนึ่งแปดหกมามันมันอาจ มันบอกหนึ่งแปดเก้าเนาะมันแต่มันอาจจะเป็นหนึ่งแปดหกจริงๆนะ
อืม
หกสามหนึ่งจังสี่อาจจะเป็นเก้าสามหนึ่งจังสี่เนาะ
อืมนี่เนี่ยนอน
อืม ครับ
แต่ว่าจะจะเป็น เอฟ ซี
แล้วแต่ เอฟ ซี
เนี่ยเป็น เอฟ ซีเพื่อมีดวง
อ่า พอ
แต่ผมแต่ผมมันใจแห้ง
มันใจแห้ง
มันใจแห้ง
เออมันใจคันน้องวันนี้เนาะ
บ่
มันใจกว่าตัวเถียวเลยบ่
บ่มันใจคนทุกเจียว
บ่มันใจกว่าตัวเถียว
งอนงอนงอน
อืม
ฮะเออ
งอนนึงก็มันใจจอ
มันใจจุดว่า
เอา
นั่งบนหัวบ่อยครับ
เออ อิหยังไงนี่
เอา
เอา
เอาข่าวสารมาให้
ข่าวสาร
ฝากพ่อพ่อต้อย
มาฝากเรา
โอ้
ข่าวสารฝากพ่อต้อยถังนึง
เอาอย่างมันอยู่อย่างมัน
ไหนไหนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอา
เอา
ข่าวสารข่าวสารพ่อต้อยเด้อ
ข้าวสารมาฝากบ่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอ้
โอ้
ข่าวสารข่าวสารมาเลยเมื่อกี้ว่า
นะครับ
พ่องเอาข้าวสาร
ผมมีข่าวสาร
แม่
ก็แล้วข่าวสารมาให้
โอ้มีข้าวสารหง
ครับข่าวสารมาให้
สวัสดี
เออแล้วเอาข้าวสารมาให้เลย โอ้แบกข้าวสารลงจากรถมาให้เลยครับ
แบกข่าวสารมาให้ไม่ได้ขอโชคกันมาที่นี่
โอ้คืองามเถอะข้าวสาร
เอาโชคที่นี่บ่
โชคดีนี่เดียว
เอา
โอ
เบิ่งไปแล้วเบิ่งไปแล้วเบิ่ง
โชคนี่นี่
้
ไปแล้วอ่า
ไอ้ขอให้เอฟ
อ่าพ่องพ่องแบกข้าวสารมาให้ครับถังหนึ่งครับ
ซี ไอ้ขอให้ เอฟ ซี ทุกปันทุกช่องทุกช่องร่ำรวยทุกคนได้หมดนะครับ
เออ เออ เออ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 ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเผาไปซื้อเดี๋ยวมันสิอัน
อืม พอไปเจอได้ครับด้วยตอนหนึ่งสามสามหนึ่งมันจะเจอแต่บูบูเด็กนายก
อืม บ่
นายกคนที่สามสิบเอ็ด
อ
พ่อืต้อย
ม
ที่ว่ามักสามหนึ่งมักที่สุดนะครับ ตัวรองตัวไหนมักตัวไหนนะครับ มักตัวไหนอีกรองมามักตัวไหน
ตอนจะสแค่หกแปด
หกแปดเอานะครับ
หกแปด
ตัวกัน
ตกกัน
หกแปดกับสามหนึ่ง มาแห้ง
โอเคเอา
แต่ว่า
พี่น้องเบิ่งอีกเทีนึง
แบนหมอทุกโตแต่ทุกโตแต่แต่ว่าไอ้เตสามหนึ่งไอ้ปอ
ว่า
สามหนึ่งนี่นักนัก
แบงมู นั่งนักมูแต่พอเขาก็จะแต่แต่เตะได้ของบุบุ
อืมจะสิซื้อได้หรือบ่บุครับ
อืม
สามหนึ่งนี่
อืม
อืม อ่ะขอบคุณลุงต่อย ขอบคุณลุงต่อยหลายครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัส ดี ครับ
ขอให้ทุกคนรับชมคลิปนี้มีโชคดีมีโชค
ครับ
ขอให้หายไปเด้อพ่อต่อยเด้อ
ลาภเนาะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆทุกคนนะครับ
ขอให้หายเร็วๆเด้อ
ครับครับ
แล้วก็ย้ำว่าโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ขอให้แล่นไหนเร็วๆเออแล่นเลย บ่ต้องย่างดอก
นะไม่สนับสนุนให้ซื้อ
ให้มันจะได้มีเงินซื้อตอบตัวนี้ก็จะได้เงินซื้อยากินแล้ว
เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อ
แต่ว่าเป็นไงครับผมมาบอก คนมันบอกว่า
เออ